ป๊บนึงนะ
อะไรครับ <coughs> วันนี้เราก็มา
ฮัลโหล
เยี่ยมชม
มากี่โมงจ้า
ร้านแห่งความงาม
อ๋อได้เลยจ้า
ประจำบ่อวินนะครับ ตำนานแห่งความสวยงาม หนีไม่พ้น
โอเคจ้าได้จ้าได้จ้าได้จ้า
ร้านนี้ครับนี่ มี
สวัสดีจ้า
หลวงปู่กันหลงด้วยนะครับนี่
มาเร็วๆเราจะมาตรวจหวยกัน
เอ้า ทำอะไรครับคุณนาย
จะมาตรวจหวย
อ้าว
เพราะว่าวันนี้
อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอา ก็บอกว่าดีใจที่หลังดังกว่าคนถูกหวยก่อนล่ะเขาต้องใช้เงินหมดแล้วอันนี้เราแบบว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า <laughs> ซ่อมหัวไว้บ่แม่นดอกว่ามีเวลาตรวจค่าจะกินเหล้า
เออ เอาผมขอถามหน่อยมันงวดไหนครับเนี่ยคุณดูดีๆก่อนนะครับ
1 ธันวา
เดือนธันวา
บ่มีเวลาตรวจค่าจะกินเหล้า
โอ้โห เอา
ค่าจะกินเหล้า
มันก็ฉลองโอ้ยวันนี้วันคริสต์มาสพอดีเลย
ฉลองวันคริสต์มาสพอดีเพราะว่าวันนี้เราจะ
อ้าวโห
รางวัลที่เท่าไหร่ดีนะ
มีโอกาสแหลม วันเราที่หนึ่งน่าจะไม่ใช่แล้วครับ
วันนี้ต้องฉลอง วันที่1ไปแล้ว
เออ
เราหุ้นรุ่นรางวัลที่2 เอา2ตัว3ตัวให้ได้ก่อนเนาะ
เออ เออสองสามสี่ห้าเออ
เอา2ตัวท้ายก็ได้เนาะ
ที่หนึ่งให้เขาไปก่อน
พอได้ตูนเอามาใหม่แรกกันเลยวันที่1ธันวา
<laughs> อ่า อันนี้1 ธันวานะครับ
ห้า มึงกันเด้อ
เอาพี่น้อง
5 6 9
ลุ้นน้ำกันครับ
2 3 7น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัล <laughs> โอ้ย
บ่ถือกับหัวรอห้าแดกดากคน
เอาไปเอาไปเอาไปวันที่ 2 1ธันวาบอวันนี้
เออ เออ เออ
ลบกันเด้อ
เออ
8
ฮะ
2 6 7 5 1ว่าสัน น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัล <laughs> โอ้ย
โอ้ยจะหัวหลอกยังไง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอ้ย
สี่เอ้ยเอาไหมก่อนนะ
มันเป็นน้ำโทรศัพท์บ่ฮะ
8 4 1เจ้าก็ได้เนาะ4 5 1น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลโอ้เสียงอ้อยแล้วบัดนี้
โอ้ย โทรศัพท์
ฟ้าอันนี้สี่ใบเด้อ
ฮะ มัน
มันเป็
อันเดียวกันมั้งล่ะ
นรุ่นโทรศัพท์หรือเปล่าเนาะ
เจ้
2 7 0 2 3 7น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลโอ้ย
โอ้ย
คือสิแม่จะได้กินเหล้าบ่วันนี้สู
เออ
นิดหนึ่งนะ7 2 2 4 5 1
เมื่อเลขคริสต์มาส แต่
น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลแต่แนวแต่แนวแต่แนว
เอา มันเปลี่ยนคำบอกว่าได้ดิ
บอมันเปลี่ยนมาได้ได้เดี๋ยวศูนย์เดี๋ยวศูนย์ตอนเนี้ยฉันศูนย์ศูนย์
เออ เริ่มสิศูนย์แล้วครับ
เริ่มศูนย์แล้ว 0 8 8 3 0 7น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลโอ
โอ้้ย
ย อันนี้ซีใบเด้อ
สีใบบ่
มึงเด้อซีใบเด้อ
สีใบจักล้านนะ
เดี๋ยวเด็กเดียวกันบ่
จังหวะแล้ว
มกว่าจะแต้มมือใด <laughs> พ่อคนไปกิน
เอ้า มันตรวจถึงมือวะครับเนี่ย
ถึงวันที่1ธันวานี่คุณพี่เบิ้งแม่
เนี่ย
มึงกันเด้อมึงกันเด้อ284 437น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลโอ๊ย